สวัสดีค่ะ Chu โครเชต์นะคะ คลิปนี้เราจะมา ถักเสื้อสีชมพูลายต่อดอกตัวนี้ต่อกันนะคะ เป็นคลิปเป็น EP ที่2 EP นี้เราก็จะมาแนะนำการถัก คอ การถักคอแล้วก็ การถักเข้าแขนตรงนี้นะคะ เข้าแขนตรงนี้ก็ ถักต่อดอกธรรมดาเหมือนกับต่อชิ้นอื่นๆเลยนะคะ เหมือนกับต่อดอกอื่นๆเนี่ยชิ้นอันนี้เป็น ของชิ้นหน้านี่เป็นของชิ้นหลัง ก็มาถัก เชื่อมต่อกัน นี่ก็ถักใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ เก็บคอแล้วก็ต่อช่วงแขน ว่าจะทำแขนยาวมากน้อยแค่ไหน จริงถ้าเพื่อนๆชอบเป็นแขนกุดก็ทำแค่นี้ก็พอก็ได้นะคะ แค่ถักเป็นแขนกุด นี้ก็สวยเหมือนกัน ส่วนด้านนี้ถักแขนออกมาหน่อยนึงแล้ว ประมาณนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่คนถักก็จะถักให้ยาวกว่านี้อยากได้เป็นค่อนแขนเป็นแขนยาว ช่วงความยาวของตัวน่าจะพอดีแล้ว คนถักไซส์ประมาณ 36 ถึง 38 นะคะ ส่วนหุ่นตัวนี้หุ่นไซส์ 34วันนี้เราจะมาแนะนำการถักดอกนี้ค่ะ ดอกช่วงคอ 1 2 ไหล่ 1 ไหล่ 2 เป็น 4 หลังอีก 2 นี่ช่วงข้างหลังนะคะ ข้างหลังยังถักไม่เสร็จ หลังอีก 2 ช่องคอนี่เราจะถักลด จาก 6 มุมเหลือ 5 มุม 6 กลีบเหลือ 5 กลีบนะคะ เราจะมาแนะนำการถัก ให้เหลือแค่ 5 กลีบตรงนี้ ตรงคอตรงนี้นะคะ มันจะมีแค่ 5 กลีบ 1 1 2 3 4 5 เราจะลด ไปกลีบหนึ่ง ส่วนกลีบอื่นนี่จะเป็น 6 กลีบ 6 มุมหรือ 6 กลีบ 1 2 3 4 5 6 6 มุมหรือ 6 กลีบนะคะ จ้าแล้วมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถักเลยนะคะถักดอกที่ มี5กลีบนี้ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูEP 1นะคะเสื้อต่อดอกสีชมพู EP 1จะแนะนำการถักดอกการถักขึ้นดอก และเพื่อนๆถึงจะได้มาถักดอกนี้มันจะต่อเนื่องกันนะคะ ให้ถักดอกเต็มได้ก่อนแล้วก็จะมาลดเป็นถักดอก5กลีบตรงนี้นะคะ จ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ จ้าเราก็มาเริ่มถักกันเลยนะคะ อันนี้คือดอกเต็มครบ6กลีบ 1 2 3 4 5 6 ต่อไปเราจะถักลดไป1กลีบ ถักลดไป1กลีบแล้วก็ถักมาปกติเลย ถักมาปกติเลยจนถึงแถวนี้นะคะแถวที่จะเริ่ม เป็นกลีบขึ้นมาแบ่งกลีบ 1 2 3 4 5แถวนี้จะถัก5มุม1 2 3 4 5แล้วก็ถักมาปกติเลยพอจะถักมุมที่6ปุ๊บ ช่องนี้นะคะเราจะถักมุมที่6เราก็ไม่ถักมุมค่ะ เราจะลดเราก็ถักโซ่5พอถักโซ่5แล้วก็ถักปิดแถวเลย ถักโซ่5แล้วก็มารอหอก็เริ่มต้นตรงนี้เลย โซ่5แล้วก็รอหอ รอหอก็จุดเริ่มต้นเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะ ได้5มุมนี้นะคะ 1 2 3 4 5มุมที่6คือมุมตรงนี้เราก็ลดไปเป็นโซ่5ปิดมุม ต่อไปแล้วก็ถักปกติเลยค่ะ แถวต่อไปก็ถักเลื่อนห่วงมาให้อยู่ตรงกลาง โซ่5เลื่อนห่วงมาอยู่ตรงกลางตรงกลางโซ่5คือโซ่3พอเลื่อนห่วงมาอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ถักโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ทอลคอทอลงตรงหลักนี้ 1 2 3 4 5ต่อไปแล้วก็ถักปกติเลยนะคะ ถักงานตามปกติเลย นี่แล้วก็ไปถักต่อดอกกับดอก ช่วงคอช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ5กลีบคือดอกช่วงนี้ ช่วงที่กลีบที่เราลดไปช่วงนี้ ช่วงกลีบที่เราลดไปช่วงนี้นะจะอยู่ตรงช่วงคอ ช่วงนี้ที่เราลด คือช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ เราลดไป1กลีบ เวลาต่อไปแล้วก็ถัก มุมนี้คือมุมนี้ก็ถักต่อดอก ต่อดอกตามไซส์ของแต่ละคนเลยนะคะ มุมที่ลดไปจะอยู่มุมตรงคอนี้ นี่ก็ลดไป1กลีบ นี่ก็ลดไป1กลีบ ด้านหลังก็ลดไป1กลีบ เพื่อนๆก็ทำตามไซส์ของเพื่อนๆเลยนะคะ ของไซส์ของแต่ละคนว่าแต่ละคนจะใช้กี่ดอกหน้าหลังหรือไหล่ ส่วนตรงช่วงนี้ช่วงต่อดอกช่วงลำตัวนะคะ ต่อดอกช่วงลำตัวนี้เป็นช่วงแขน แขนคนถักนี่ใช้4ดอก คนถักใช้4ดอก เป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆก็วัดความยาวของรอบแขนของแต่ละคนนะคะว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็มาคำนวณดูว่าต้องใช้กี่ดอกของแต่ละคนก็คงจะ ไม่เท่ากันต้องดูของไซส์แต่ละคนว่าจะถักกี่ดอกนะคะ เราก็ช่วงต่อ เราจะต่อแบบนี้นะคะ นี่เป็นช่วง อันนี้เป็นดอกชิ้นหน้า นี่ดอกชิ้นหน้า นี่ดอกชิ้นหลัง อันนี้ช่วงต่อใต้รักแร้นะคะ ก็ต่อปกติเลย แต่ต่อลักษณะนี้ นี่แขน นี่ช่วงใต้รักแร้ ชิ้นหน้า หรือชิ้นหลัง นี่ชิ้นหน้า นี่นะคะ เพื่อนๆต้อง ลองวางงานของตัวเองแล้วค่อยๆต่อนะคะ ต้องมองงานของตัวเองเป็นหลักนี้ นี่ค่ะ งานก็ออกมาลักษณะนี้ อันนี้ช่วงแขนที่เราถักออกไป ความยาวของแขนที่เราถักได้ด้านนี้ถัก ความยาวได้ขนาดนี้แล้วก็จะได้4พอเราถักเข้าดอกกันแล้วน่ะจะได้4ดอก หน้า4หน้า2หลัง2รวมกันก็เป็น4ในช่วงรักแร้ ในช่วงรักแร้ ต่อเหมือนกัน เสื้อของเราใช้ หน้า5หลัง5นะคะ หน้า5ดอกหลัง5ดอก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5หน้า5ดอก ถ้าใครทำเป็น หน้า5หลัง5คือหน้าขี้หลังขี้ไม่ใช่คู่งานจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ 1 2 3 4 5พอแถวต่อไป พอแถวต่อไปมันจะเป็นครึ่งอย่างนี้หน้าครึ่งหนึ่งหลังครึ่งหนึ่งหน้าครึ่งหนึ่งหลังครึ่งหนึ่งก็จะได้ครบ10ดอกเหมือนกัน 1 2 3 4 4ครึ่ง อีกครึ่งนี้ก็เป็น5แต่ว่าเราจับ ตัวเสื้อขึ้นมาแล้วงานจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะมองดูเป็นเต็มดอก อันนี้จะแถวต่อมาก็จะเป็น ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ครึ่งแล้วตรงทุ่งตัวนี้จะเป็น4ดอก ถ้าเพื่อนๆได้ หน้า5หลัง5หรือหน้า7หน้า7หลัง7หน้า9หลัง9ดอกงานจะออกมาลักษณะนี้นะคะ แถวหนึ่งเต็มดอกแถวต่อมาจะอย่างละครึ่ง อย่างเงี้ย นี่นะคะ มีช่วงคอ ช่วงคอนี้เรายังไม่ได้เก็บเดี๋ยวต้องถักเก็บคออีก นี่ช่วงหน้า หลัง หน้าหลังจะเหมือนกันนะคะ ดอกนี้เวลาลดกลีบไปกลีบหนึ่งแล้ว คอจอกเหลี่ยมหน่อยๆ เดี๋ยวพอเราถักเก็บคอแล้วถ้าเราถักเก็บช่วงนี้ก็จะ ช่วงมุมก็มนมนหน่อยๆจะไม่เหลี่ยมมาก นี่นะคะ ตามนี้ค่ะ ถักต่อดอกก็ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าต่อช่วงรักแร้เข้าช่วงรักแร้ได้คำนวณช่วงรักแร้คำนวณช่วงคอได้ช่วงตัวก็ถักไปตามไซส์ เรื่อยๆเลย ค่ะ คลิปนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะคะ เราคลิปหน้ามาเจอกันว่าเราจะถักไปถึงไหนกันแล้ว ช่วงนี้คนถักจะถักช้าๆหน่อย คนถักพูดเร็วไปฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับคลิปจะย้อนกลับไปดูได้ย้อนกลับ ส่วนใหญ่ถ้าฟังรอบเดียวก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ฟังสัก2รอบ3รอบก็จะค่อยๆเข้าใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม คอยติดตามคอยให้กำลังใจคนถัก ขอบคุณมากค่ะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ